โอ้โห อัปเดตกันมาอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ เขาก็วิดีโอโปรโมท Little Nightmare ของน้องถุงก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน เป็น skin แจกฟรีเป็นกิจกรรมของ Little Nightmare นะจ๊ะ ที่จะมา collab กับ Identity V เนาะ อันนี้ก็จะเป็น skin ของน้องถุง Oh my god เป็น skin ฟรีนะจ๊ะทุกคนวันที่กิจกรรมมาก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยเนาะเพื่อรับ skin ฟรีแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากกับ skin ฟรีเนาะก็คือเขาแจกมาแล้วก็รับไปอย่างนั้นแหละ ก็คือแบบ มาก็แบบเป็น skin หนึ่งก็เป็น skin หนึ่งที่สวยเนาะแบบดีกว่าเป็นแบบน้องถุงไปเลยอ่ะเป็นน้องถุงที่แบบเกมปั้นโมเดลมาแบบคลาสสิกอ่ะมี skin นี้ก็จะแบบดูมีอะไรขึ้นหน่อยมีเก็บไว้ใน ID ก็ได้ก็ไม่เสียหายเนาะนี่ทุกคนสวยไหมรู้สึกว่าชอบความแบบถุงกระดาษความหัวมากกว่าที่มันเป็นถุงจริงๆอ่ะทุกคนอันนี้ก็จะเปลี่ยนจากขวานกลายเป็นค้อนเนาะนี่แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเหมือนไส้เดือนเลยอ่ะทุกคน มันเป็นอะไรอ่ะท่อหรือไส้เดือนแต่มันเหมือนไส้เดือนเลยอ่ะ <laughs> นี่แล้วก็ถ้าดึงลูกไฟมันก็จะเป็นเหมือนปกตินั่นแหละมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนแค่ตรงรากไม้แล้วก็ตรงต้นไม้เป็นน้องเห็ดเนาะเป็นน้องหัวเห็ด <laughs> แล้วก็มันเป็นสรุปมันเป็นไส้เดือนไหมทุกคน ก็จะเป็นคลิปของน้องถุงเนาะทุกคน